ว้าวแววคุณรินราด้าเหรอ โอ้ ริน ราด้าเหรอโอ้ย ตั้ง สองพันแปด ใช่เหรอเอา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  มีวิธีไหนที่ทำให้ หนูเล่นมือถือได้น้อยลงบ้าง อยากหยุด แต่มันหยุด บอดไดอ่ะไม่ โอ้โหติดเลยเหรอว้าว อ่าฟังให้ดีครับท่าน ก็น่าเห็นใจ ลุงก็เหมือนกันนั่นแหละไปไหนก็ไปด้วย <laughs> ขึ้นเขาลงห้วย แต่ก็ไม่ใช่ติดเหมือนใครแต่ใครนะครับ ลุงก็จะดูเฉพาะในสิ่งที่ คิดว่ามันเป็นประโยชน์กับ เป็นพวกองค์ความรู้นู่นนี่นั่นนะครับ ถ้าจะดูนะครับ <coughs> การใช้โปรแกรมต่างๆนานาก็ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนคนคนอื่นกันละครับ นะ ส่วนมากก็จะดูในเรื่องของที่เป็นเป็นองค์ความรู้มากกว่า โน่นนี่นั่นสารพัดร้อยแปดกันแล้วกันนะ ทำยังไงจะใช้น้อยลง ที่จริงก็รู้ตัวดีนะเอา เออ ใช่ไหมฮะ ใช่นะใช่นะ คำตอบเกือบสุดท้ายครับ หาเพื่อนคุย อืม หาเพื่อนคุย ไม่มีเพื่อนคุย คนในครอบครัวครับตั้งคำถามตอบ ตั้งคำถามคุยกันมาน้องมาแหนงเนี่ยครับ นะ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  อย่าอยู่คนเดียว ถ้าอยู่คนเดียว เนี่ยฮะมันก็มีมือถือมือถอยที่ว่าเนี่ย เข้ามาประกบข้างอยู่ มันก็อดดูมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นหาเพื่อนคุยครับผม เอาไว้แค่ รับโทรศัพท์เชื่อมโยงกันยกเว้น เมื่อเวลาจะหาข้อมูลเป็นความรู้เป็นองค์ความรู้เพื่อ ประกอบกับอาชีพของตัวเองหรือประกอบกับการศึกษาเรียนรู้อย่างนั้น ต้องใช้รูปแบบนั้นครับผม อย่ามาคุยกันจ้อแจ๊จ้อแจ๊จ้อแจ๊หน้าใจแล้วก็เม้นไปเม้นมาแล้วก็ไลน์ไปไลน์มาไม่ได้สาระอย่างนั้นนะ นะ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 ให้มัน จัดเวลานี้ออกไป ลบทิ้งไม่หมดเพราะมันเป็นขยะ โอเคไหมครับเพราะฉะนั้น เมื่อถามมาเช่นที่ว่านี้ อยู่กับลุงสิ ไม่ยาก นึกว่าอากาศน้ำเนี่ยคือลุงโอเคไหมครับ ใช่ไหมล่ะเออ ดื่มน้ำไปขอกินลุงสิ <laughs> นะขอกินลุงออกสักสองอึกสามอึกสิ อ่า นะ หายใจก็สูดเอา ลุงสิในอากาศนั่นน่ะใช่ไหม ไม่มีใครเป็นเพื่อน อาศัยลุงเป็นเพื่อน แล้วลุงที่ว่าคืออากาศกับน้ำครับท่าน กับ พืชและผลไม้ โอเคไหม มันจะง่ายที่สุดชีวิตจะง่ายขึ้น ไอ้ที่ลุงแนะนำอย่างนี้ถามว่า มีข้อผูกพันไหม ก็ไม่น่าจะมีข้อผูกพันกันและกันโอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นต่อแต่นี้ไป เชื่อว่าคงจะทิ้งได้แล้วมือถือ เอาไว้ใช้ในเฉพาะในสิ่งที่มันติดต่อเชื่อมโยงไปกับผู้ปกครองหรือว่า ครอบครัว แล้วก็เอาไว้กับใช้ในการติดต่อเชื่อมโยงในเรื่องของงานโอเคไหมครับ ส่วนเรื่องนอกจากนั้นถือว่า เป็นขี้ฝอยไปแล้วจ้าโอเคนะจบข่าวนะ แนวทางนี้เป็นแนวทางที่คิดว่ามันน่าจะเกิดประโยชน์อย่างยิ่ง นะครับก็น่าเห็นใจ ไม่มีใครมาทักท้วง หรือทักท้วงก็มีไม่มีศักยภาพมากพอที่จะให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ในในหลักเดิมๆนะครับคุณริน ราด้าเลย ประมาณนี้นะครับ <laughs> โอเคก็หวังว่าคงจะ อย่างน้อยที่สุดเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นวัยไหนก็ตามที ก็อยากจะให้ทุกคนทุกท่านได้ใช้มือถือมือถอยเนี่ย หาความรู้กันร้อยแปดเยอะมากเหลือเกินครับนะเอาความรู้ใส่ตัวมากที่สุดเท่าที่มากได้น่าจะดีกว่าถ้าหากว่าอายุยังน้อยๆอยู่นะ นะนอกนั้นก็บางทีก็ประกอบอาชีพผ่านมือถือได้สบายทุกวันนี้นะครับนะไปรูปแบบนี้มากดีกว่านะกว่าจะให้มันติดตัวเราจนกระทั่ง มันหนักกระเป๋าจนเกินไปโอเคไหมครับก็หวังว่าคงจะเปลี่ยนทัศนคติแล้วจากวันนี้และวันต่อไปคงจะได้รับสิ่งที่ดีงามเมื่อเวลาอยู่ในหน้าจอในจอด้วยกันโอเคนะ thank you very big ที่ ไว้วางใจลุงหงอกและคณะทำงานครับผมสวัสดีครับ